เดี๋ยวนี้ลง สี่แรง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามสิบขีดสาม
มีน้ำอยู่สี่ท่อน
สี่แรง
ไม่มีน้ำอยู่สามท่อน
สามสามท่อน
ลงไปจากสามท่อนน้ำ
สตอมนะจ๊ะ ตัวแรง
มีน้ำตั้งแต่ ทรายครั้ง เจอครั้งแรก
มีน้ำกี่ท่อน
สี่ท่อน
สี่ท่อน บ่อหกรูน้ำสามนิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงทั้งหมดห้าท่อน หกท่อน หกท่อน สอง สี่ หก โอเค
ลงไม่หมดแล้วมั้งเยื่อนขึ้นให้มันใส่นั่นได้
เมื่อกี้วัดก้นบ่อกี่ท่อน
ต้นบ่อเจ็ดท่อน
โอเค ลงหกท่อน เสมออีกนิดหน่อย ได้ สิบสองจุดแปด เค ดับเบิลยู ค่ะ เดี๋ยวใช้ได้ตัวนี้ทดสอบ โอเค เดี๋ยวจะลงนะคะ สี่แรง สามร้อยแปดสิบโวลต์ อ่ะ สตอม ไป
ข้ามปากข้ามข้ามปากเลย
ทืนปักบอกกันเลย
เชือก
เชือกเชือกพี่เต๋าคลายเชือก
ปล่อยเชือกมาหน่อย
อีกอีก
ค่อยๆ
เอาออกเอาออก
โอเค
ปล่อย
เอานะ
ลงเลยลงเลย
ปล่อย
ดึงไว้ ดึงมา ดึงสายไฟมาเยอะ
อย่าให้มัน
ๆอ่ะ เด็กเกตรัดเลยรัดรัดช่วงบิดนี่ก็ได้เนี่ย
อ่าอย่าอย่าให้มันบิด
รอเอาท่อมา
ไป ลงเรื่อยๆ ช้าๆ
ไปเอาท่อมา ลงเลย ตรงตรง
โอเค ไปเรื่อยๆ ช้าๆ ใจเย็นๆ ไป อืม ไหน ต้อง อ่าไป
คืน
ขึ้นค่ะ
ไป
ดันมาหน่อย
อืม
นี่ประแจอยู่นี่ เอา
อย่าวิ่งไปวิ่งมาที่
ช้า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  พอ
ลง
กี่ไร่อะพี่ตรงเนี้ย
แปดไร่
นาสระนั้นใช่ปะ
ไม่ใช่ของเขา
ดาวลงเลย
อ๋อ
ของเขา
ประแจ
ไม่ไม่เนี้ยพี่
ช่วงนี้ใส่ฝาบ่อ
อันนี้ไป ใส่หน้ารถให้หน่อย
นี่เอาให้แน่น
นี่
อ่าพอตึงมืออ่ะ
วางวางนะ วางนะ
ใส่ไฟร้อยท่อบ่อ
อันนี้ใส่แล้วไหม
อ่า ใส่เลยอ่าใส่รูเลย
พร ช่างมาดูให้หน่อยสิ
อ่า ไป
มันจะเหลือท่อน
เตาเชือกร้อยเลย ร้อยฝั่งนู้นเลย
ฮะ
สตาร์ทเครื่องแล้ว วัยรุ่นใจร้อนสตาร์ทเครื่องแล้วอ่ะพับสายไฟให้ตรงหนูอย่าบิดเห็นไหมอ่าแล้วก็ดึงให้ตึง อ่าโอเคเบิ้ลไทยรัด รัดเชือกกับสายไฟไว้กับบ่ออ่า โอเคดึงเชือกให้ตึงดึงสายไฟตึง อ่ารัดเลย
นั่นนี่ไง
อ่ารัดเลย รัดให้แน่น รัดยัง ดึงให้แน่น
อ๋อเอาขนาดมาไปไป
โอเค อ่ะ เก็บที่ปากบ่อ
ตรงไงตรงวะ
เข้าเบ็ด เต๋าเข้าเบ็ด เข้าเบ็ดเลย เก็บว่าดึงต้องดึงย้อนอย่างมันยังมาได้อีกไหม
อ๋อนี่แหละเอานะ
จะทดสอบด้วย เอ่อไดนะคะ สิบสองจุดแปด กิโลวัตต์ เครื่องเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เก้าห้า
เก้าห้า ไปพี่ สู้ตาย
ลองลองลองดูก่อนค่อยมาเปลี่ยน
อ่า นี่นะคะ ทดสอบด้วยเครื่อง อี ที เก้าห้า นะคะ power plug อันนู้นน้ำ อ่ะ อ่ะ ห้าสิบสามเฮิร์ตซ์ เก็บไปใกล้ๆจอมันอะ โอเค ป้องกันใช้มิเตอร์ ห้าสิบสามนะ เดี๋ยวดูว่าตอนยกเบรกเกอร์ไฟตกเท่าไหร่ เกตเอิ่มเปิดเบรกเกอร์เลย เร่งเครื่อง
ถ้าถ้าผ่อนพวกนี้ได้ไหมเนี่ย ถ้าผ่อนนี้พวกนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เบาได้แค่ห้าสิบเฮิร์ตซ์ลองเบาเอง เบาได้ เบาห้าสิบเฮิร์ตซ์ได้
เบาๆลองดูสิเบาอยู่
อ๋อ เร่งเพิ่ม
เร่งเร่ง
ถ้าห้าสิบก็ออกเต็มที่แล้วเนี่ย
พอ พอพอพอ
เลยอีก เลยอีก
ดูแอมค่ะ คล้องแอม คล้อง แอมไม่ได้แอมคล้องเดียว ปักน้อยอ่ะ ตัวเล็กออกมา หกจุดแปดเส้นต่อไป
เดินเลย เดินไม่ได้
จุดหกเส้นสุดท้าย โอเคหกจุดเจ็ด อยู่หมด <laughs> อี ที เก้าห้าไดสิบสองจุดแปดเสมอสี่แรง